มันเป็นการสนับสนุนให้คนชอบลักเล็กขโมยน้อย ขโมยได้ครั้งมันก็ขโมย ต่อไปมันก็ขโมยอีกอะ เหมือนบอกผีสางนางไม้บอกเจ้าที่เจ้าทางเฉยๆอะ ไม่รู้หรอกเขาจะอนุญาตไม่อนุญาต คือถือว่าฉันบอกแล้ว หัวเถิก
ดูเถอะ
สวยดี
ผมใช้20,000เลย
แล้วปอตังปอมาแล้ว
เอาตังค์ออกมาแล้วคืออะไร
ก็เอาตังปอออกไปไง
ก็เมื่อวานตั๋วปลอมไปอีก 3,000 ไง
สวยจังเลย ที่นี่ก็ปลูกต้นไม้งามงาม อันนี้ ธนาคารกรุงเทพเนาะ เขาทำที่พักไว้ให้ลูกค้าด้วย <laughs> สวยอ่ะ อันนี้ไม่รู้ต้นอะไรเนาะเขาปลูกไว้ทำโครงเป็นเถาไว้ ให้ลูกค้ามานั่งพักได้ พนักงานก็มานั่ง พักได้ สวยจังเลย
ไป 200เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเขาก็
เขาปลูกได้งามมากเลยอ่ะ ดูที่ออกดอกออกช่อแล้วนี่ต้นอะไรไม่รู้ สวยสวย
เด็กมีพอหรือเปล่า เดี๋ยวไม่แน่ แล้วไปไอ้ใบไป สวยแม่ตรงคอ
สวยจังเลย
จะมีใบเสร็จด้วย
เขาเอาพลาสติกคลุมทำไมอ่ะ
เนี่ยเออ
ก็อะไรนะ แบบเหมือนก็ไม่ค่อยถูกสตาร์ก็ไอ้น้องคนนี้อยู่แล้วอะมั้ง พูดถึงอะ
เพื่อนสาวเอากิมจิมาฝาก นางบอกว่าส่งตรงมาจากเกาหลีเลยนะ เพราะนางทำงานอยู่ในร้านอาหารเกาหลีของเพื่อน แล้ววันนี้มีธุระมาระยอง แกก็เลยเอามาฝาก แกทำงานอยู่กรุงเทพ เก็บมะละกอไปตำกินดีกว่าเอาลูกน้อยๆก็พอเนาะลูกใหญ่ปล่อยไว้ให้มันสุก เอาลูกเล็กออกมากิน เนี่ยหอยมันขึ้นมาทำเอาลูกข้างในนี้ดีกว่า ลูกกระต้อยหนึ่ง เนี่ยดูดิไข่หอย ไข่หอยวะขี้หอย <laughs> กินได้ไม่เป็นไรหรอก กินนิดนึงพอได้ กล้อมแกล้ม อันนี้ก็จะสุกแล้วลูกก็ต้อยหนึ่ง ลูกเล็กเล็กนิดเดียวอันเนี้ย มันดกมาก
พ่อย้ายต้นไหนพี่
เอาออกดิ
อะไร
บนผมเนี่ย
อะไร อะไรอ่ะถึงสี
<laughs> สีติด อันนี้ต้องหนูต้องไปนี่แล้วต้องไปตัดออก
ดึงออกให้หน่อย
มันดึงไม่ออก มันติดไปแล้วหนูต้องไปตัดเล็มปลายทิ้งเลยนิดเดียวแค่กระจุกเดียว <laughs>
ครับสมัครถึงขึ้นก้อนหนูเอ้ย
เออทายังไงอะขึ้นหัวหมดแล้วเนี่ย <laughs> เป็นคนทุ่มเทกับงานมาก <laughs> ทาทิ้งเปอะไปหมดเลย ขนยาง ขนเก้าอี้ไม่ใช่ขนยางขนเก้าอี้จะเอาไปไว้ที่แกง โอ้ย ยกมายกรถให้ลูกค้าด้วย พักใหญ่แล้วเนี่ยยังคุยกันไม่จบเลย แอบส่องนะคะ แอบส่องอยู่ในรถนั่งอยู่ในรถรอ โอ้ยเย็นแล้วเนี่ยตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย4 โมงแล้วมั้งเนี่ย4 โมงละ4 โมงกว่า เฮ้ยภูมิแพ้กำเริบเนี่ย กล้องนะ <laughs> ภูมิแพ้กำเริบแล้วกล้องเนี่ย พอมันปรับความเนียนความขาวของหน้าเราเมื่อไหร่นะ หัวเถิก <laughs> หัวเถิกทันที เนี่ยเก้าอี้ของเรา เขายังคุยกันไม่จบเลยอะ อยากเอาของไปลงบ้านจะแย่
มาถึงบ้านยังไม่ทันได้10
คิดถึงบ้าน
นาทีเลย ลูกชายร้องอยากกลับ
ไม่ได้มาหลายวันแล้วคิดถึงบ้าน
ระยองละอยากกลับบ้าน
อยากมาบ้าน อยาก
ก็เลยเอ้ากลับก็กลับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าค่อยหาเวลามาเองดีกว่า
มาสักแป๊บนึงก็ชื่นใจละ
จะได้อยู่ได้นานๆหน่อย อันนี้เอา ชุดโต๊ะนั่งเนี่ยมาลงเสร็จแล้วก็ จะกลับเลย แต่ก่อนกลับก็ขอถ่ายเก็บ ภาพบรรยากาศ เก็บ ความทรงจำอันนี้ไว้ใน memory หน่อย <laughs> เพราะว่า ไม่มั่นใจว่าเราจะอยู่กับมันได้นานแค่ไหน หมายถึงว่าบ้านหลังเนี้ยจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหน เพราะทุกครั้งที่มาถ่ายบ้านหลังเนี้ยก็จะ พยายามพูดตลอดอะเนาะว่า สักวันหนึ่งเราอาจจะต้องได้ขายมันทิ้งหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ใจไม่ได้อยากขายเราอยากอยู่ แบบธรรมชาติเราอยากอยู่กับธรรมชาติเนาะเราอยู่ในเมืองอะมันก็มีแต่ตึกอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ถึงจะมีป่ากล้วยมีอะไรให้เรา ได้เดินเข้าไปชื่นชมบ้างแต่วันหนึ่งอะเจ้าของที่เขาก็ต้องเอาคืนไง เราก็จะไม่มีพื้นที่ให้เดินเล่นแล้วเราก็จะอยู่แต่ในตึก สี่เหลี่ยมอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยม วันนี้มาทยอยเก็บพริก กะว่าจะเก็บให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่า โดนขโมย มีแขกไม่ได้รับเชิญมาตอด ช่วง5 ทุ่มเที่ยงคืนบ้าง วันหยุดบ้างวันหยุดที่เราไม่ได้อยู่บ้าน ไม่มีคนอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็จะมา เอาจริงอะเราไม่ได้หวงนะถ้าจะเก็บไปกินอะ เล็กๆน้อยๆแต่คือบอกเราหน่อยขอเราหน่อย อันนี้เล่นมาไอ้ที่ว่ามากลางค่ำกลางคืนนี่คือ ไม่บอกไม่กล่าว รู้ว่าเราขึ้นห้องนอนแล้วก็ ถึงได้มา ส่วนไอ้ที่มากลางวันก็ มาตะโกนบอก แล้วก็ลุยเข้ามาดุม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  คือ เหมือนบอกผีสางนางไม้บอกเจ้าที่เจ้าทางเฉยๆอะ ไม่รู้หรอกเขาจะอนุญาตไม่อนุญาตคือถือว่าฉันบอกแล้ว อย่างเงี้ย ขอกะเพราหน่อยนะ เสร็จแล้วก็เดินดุมดุมดุมเข้ามาเด็ดบึบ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  เป็นกระสอบ เสร็จแล้วก็ขับรถกลับ เฉย คนที่งงคือเราไง ซึ่งเราก็อยู่บ้าน ทำไมไม่มาขอกับเรา ไปบอกกับลูกน้อง ลูกน้องเรา แต่เป็นการแค่ตะโกนบอกว่าขอกะเพราหน่อยนะ ซึ่งก็ ยังไม่ทันจะอนุญาตเลย เดินมาเก็บละ รีบเก็บจ้วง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  เสร็จแล้วก็กลับขึ้นรถกลับบ้าน ไม่บอกไม่กล่าวไม่อะไรทั้งสิ้น ไม่มี ปฏิสัมพันธ์ใดๆ คนที่งงคือเราไง ได้เยอะอยู่ จริงๆอ่ะเราไม่ได้หวงนะ เพราะว่าของมันมีเยอะ ถ้าของน้อยๆอย่างเงี้ยมีแค่นิดหน่อยพอเรากินอันเนี้ยก็มันก็ต้องหวงเป็นธรรมดาเนาะ เพราะ เราก็ต้องเก็บไว้กินของเราก่อน แต่ถ้าของมันเยอะเนี่ยเราไม่หวงหรอก เพราะวันก่อนเราก็ตัดกะเพราเอาไปให้ร้านอาหารตามสั่งเขาถุงเบ้อเร่อเลย เราก็เอาไปให้เขาฟรีๆอ่ะ ไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้รู้จัก ไม่ได้รู้จักสนิทสนมกันเป็นการส่วนตัว โอ้ย ภูมิแพ้กำเริบอีกแล้ว โอ้ยน่ะ เบื่อตัวเองมากเลย อากาศเปลี่ยนนิดหน่อยก็เป็นละ ต้องขออภัยนะคะ ถ้ามีเสียง <laughs> เสียงที่มันไม่น่าฟัง ถึงไหนแล้วเนี่ย ลืมอีกแล้ว เห็นไหม จำไม่ได้แล้วว่าเมื่อกี้พูดอะไรออกไป ถึงไหนแล้ว รู้แต่ว่าพูดเรื่องเก็บกะเพราไปให้ ร้านค้าที่เราไปให้เขาเนี่ยเราไม่ได้รู้จัก ไม่ได้สนิทสนม ไม่ได้คุ้นเคยอะไรเลย ก็คือนานๆเรา ก็ไปสั่งอาหารเขากินสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าอยู่แถวบ้าน อยู่ใกล้บ้านเนาะ เราก็ไปเอาไปให้เขา ถ้าขอกันพอเอาไปกินไปอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า แต่ว่าเจ้าอีกเจ้านึงเนี่ย เรารู้สึกว่า เขาเอาไปขาย เขามาเก็บเนี่ยคือเขาเอาไปขาย มาขอเรานี่แหละ แต่เอาไปขายให้แม่ค้าในตลาดไง คือเรารู้มาแบบนี้ไง เราก็เลย ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ว่า มันสมควรแล้วเหรอ
ที่จะมาทำแบบนี้เนาะ มันก็เกินไป พริกนี้เก็บไปก็ไม่รู้จะไปทำอะไรกินนั่นเนี่ย ตำน้ำพริกมันก็ไม่อร่อยอะแบบนี้มันไม่หอม มันได้ความเผ็ด ใช่ไหมที่เขาว่ากันนะเพราะเป็นคนไม่ค่อยซื้อพริกแบบนี้กินเท่าไหร่ เน่าหมดแล้วเนี่ย พริกอันนี้ดกมากเลยนะเนี่ย เก็บแล้วยังไม่รู้เลยไปทำอะไรกิน เอาไปปนๆกับพริกขี้หนูก็ได้เนาะผัดกะเพราอะไรก็ว่าไป กินทันป่ะไม่รู้ แต่ไม่เก็บก็ยังว่า เดี๋ยวก็โดนขโมยหมด ถ้ามาขอไม่หวง แต่ถือวิสาอย่างเงี้ยไม่เอาไม่ชอบ เราไม่เคย หวงของกินเลยนะ ก็ถือว่าการแบ่งปันของกินเนี่ยมันเป็นการ มันก็ได้บุญน่ะ มันทำให้เราอ่ะไม่อดอยาก คิดว่างั้นนะในโดยส่วนตัวจะเป็นคนคิดแบบนี้ แต่ถ้าจะมาลักมาขโมยกันน่ะ มันก็ไม่ใช่ มันเป็นการให้ทานที่ผิด ทำอะไรมันต้องให้มันถูกต้องตรงไปตรงมา จะบอกว่าโอ๊ยช่างเขาเถอะทำบุญทำทานไม่ใช่เนี่ยมันทำผิดวิธีไง มันเป็นการทำบุญทำทานก็จริงแต่มันเป็นการทำที่ผิดวิธี เราจะไม่เอาแบบนั้นมันเป็นการสนับสนุนให้คนชอบลักเล็กขโมยน้อยขโมยได้ครั้งก็ขโมย ต่อไปมันก็ขโมยอีกอ่ะ เพราะมันเคยได้ไง ได้มาหนึ่งกระจาดใหญ่ เก็บจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนร้อนมากเลย เยอะมากเลยอะ ขนาดนี้นี่มัน น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ชั่งไม่กะไม่ถูก เดี๋ยวลองเอาไปชั่งดูดีกว่า ว่ามันได้เท่าไหร่ พริกสดๆจากต้นโอ้ย อันนี้ที่เก็บนี่คือเดี๋ยวจะไปหาแจกเขานะเนี่ย เหลือไว้กินนิดหน่อยเพราะว่ายังมีคาต้นอยู่เดี๋ยวจะกินเราก็ค่อยมาเก็บเอา อันนี้ก็ เอาไปให้เขา ไปแจก ไม่ขายหรอกเพราะว่า มันมีแค่นิดๆหน่อยๆ แจกเขา ได้น้ำใจ มีราคามีค่ามากกว่า
แม่ค้าขายน้ำมาพอดี เลยแบ่งพริกขี้หนูแล้วก็มาเก็บกะเพรากับ มะละกออีก3 ลูก เอาไปให้พี่เขา นี่แบ่งพริกแบ่ง มะละกอ แล้วก็กะเพรา มาให้แม่ค้าขายน้ำ แล้วเดี๋ยวก็ จะแบ่งให้ช่างด้วย นู่นช่างมาซ่อมหลังคาอีกแล้ว ไม่จบ รั่วที่ใหม่อีกแล้ว ซ่อมทั้งปีทั้งชาติกับหลังคาเนี่ย